สวัสดีค่ะ ไรอีส อี พี นี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ ในวันที่เรามานี้นะคะ ก็จะตรงกับกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์จัดขึ้นเนื่องในเทศกาลคเนศจตุรถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะมาตามรอยนววินายักษ์กันนะคะ โดยอย่างแรกเราก็มาซื้อตั๋วก่อน ตรงนี้เราก็สามารถสแตมป์ บี เอ ซี ซี Passport ได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้โปสการ์ด พระพิฆเนศค่ะ แล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในกันนะคะ
เราจะเดินเข้าไปในอาคารสี่นะคะ เพื่อไป รับบัตรสแตมป์ค่ะ ต้องไปรับที่อาคารสี่ แต่เราต้องเตรียมบัตรเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้จะมีการตรวจบัตร เดินไปอาคารสี่นะคะ จะอยู่ไกลๆเป็นตึกๆ เราอะมาหลายรอบละ เพิ่งมารู้ว่ามีอาคารเนี้ย ตอนที่มี Golden Boy คือตั้งใจมาดู Golden Boy ถึงรู้ว่า อ๋อ อาคารสี่ตรงนี้เป็นที่เก็บขุมทรัพย์ นึกว่าเป็นอาคารแบบว่าสำนักงานอะไรอย่างนี้ แล้วค่ะทุกคน ที่ที่รับการ์ด อยู่ในสุด มารับการ์ดกันเถอะ นี่ ตาตา ที่ที่เราได้มา แล้วเราก็จะไปตามหาที่ปั๊ม อันที่หนึ่ง
สำหรับจุดแรกที่เราจะไปประทับตาพระพิฆเนศนะคะ ก็คือที่อาคารห้าค่ะ ที่นี่เป็นอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์นะคะ จัดแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์โบราณ หลังพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีศิลปะสมัยล้านนาสุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เลยค่ะ
อึ๊บ ฮ่าใช่แล้วเราก็ได้หนึ่งจุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปจุดที่สองกันค่ะสองออกมาก็มาทางที่เขาเขียนว่าร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะ นี่ตรงนี้ก็ มีของอาหารขนมหวานเครื่องดื่มสามารถซื้อรับประทานได้ค่ะ จุดนี้แล้วนะคะ ให้เรา ขึ้นไปด้านบนหออนุสรณ์เจ้าพระยายมราชค่ะ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ เดินขึ้นไปเลยนะคะทุกคน
ที่หออนุสรณ์เจ้าพระยายมราช จะแสดงประวัติพระยายมราชและผนังไม้จำหลักวรรณกรรมสามก๊กค่ะ
ช้างสีขาว ชื่อว่าเหลัมพะ เหลัมพะ อืม นี้ เดินมา เราก็จะมาเจอที่ อาคาร พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ตรงนี้ก็จะมีอีกตราปั๊มนะจ๊ะ นะจ๊ะ ทุกคน ชั้นบนเหรอจ๊ะ ขึ้นมาชั้นสองจ้ะ ตามล่าต่อไป เจอตาปั๊มแล้ว
ที่นี่คือพระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ เป็นที่ประทับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยชั้นสองจะประดิษฐานเครื่องที่ประทับ
ก็มาว่า หริต ที่สาม นี่ หรือส้ม หริดามุก อืม ไปแล้ว เราเดินอยู่ที่จุดที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จุดที่สี่ค่ะ จุดที่สี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ตรงราชรถค่ะ
ที่โรงราชรถจะบรรจุราชรถที่ใช้ในพระราชพิธี รวมถึงพระโกศของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ชิ้นสำคัญ คือพระมหาพิชัยราชรถยาว สิบแปด เมตร สูง สิบเอ็ด เมตร สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ
จุดที่สี่แล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปจุดที่ห้าค่ะ นี่ก็คือ จุดที่ห้านะคะ อยู่ที่อาคารหกค่ะ หมู่พระวิมาน
หมู่พระวิมานเป็นกลุ่มอาคารที่ใหญ่ที่สุดในวังหน้า ประกอบด้วย สิบสอง พระที่นั่ง ด้านหน้าสุดคือพระที่นั่งอิศราวินิจฉัย ส่วนด้านข้างของหมู่พระวิมานคือศาลาสำราญมุขมาศค่ะ
ยิ วินายักษ์ อืมโอ้ เราได้เบอร์ห้าแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปจุดปั๊มจุดที่หกค่ะ ก็คือ เบอร์นี้
อาคารนี้คือพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ สร้างตั้งแต่แรกเป็นวังหน้าเดิม เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆ และในการตีทัพไปเชียงใหม่ ได้อัญเชิญพระพุทธสีหิงค์ลงมาประดิษฐานณพระที่นั่งแห่งนี้ค่ะ
ก็คือเบอร์หกนะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปด้วยนะคะ มาไหว้พระแล้วก็ปั๊มตาได้ ไปเบอร์เจ็ดกันต่อจ้ะ ใกล้ครบแล้วจ้ะ คือ อีกห้องหนึ่ง ดูซิว่าเขาจัดเทศกาลอะไรกันอยู่ข้างใน อ่า ห้องนี้ง่ายมาก มาถึงก็ได้ปั๊มเลย โอเค พอดีอาคารนี้เขากำลังปรับปรุงนะคะ ก็เลย ไม่มีอะไรให้เราดู เราก็เลยปั๊มแล้วก็ออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวไปอันที่แปดแล้วก็จะได้ไปเก็บอันสุดท้ายแล้วก็แลกของรางวัลกันค่ะ คือพระตำหนักแดงค่ะ เป็นจุดที่แปด
เป็นอาคารที่ใช้จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของคนในอดีต ตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
จุดที่แปด อึ้ง <laughs> ดีใจจัง ตอนนี้เราก็ปั๊มได้ครบแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปปั๊มจุดสุดท้ายแล้วก็แลกรับของรางวัลกันค่ะ ทางเดินไปรับของรางวัลแล้วก็แวะดูร้านค้าที่เขามาเปิดจำหน่ายของที่ระลึก ด้วย มาแล้วจ้ะ จุ่มกาชาปอง หมดแล้วมั้งนี่ อ้าวกำลังโดนลุมอยู่เลยค่ะตอนนี้ อ๋อ
อาคารมหาสุรสีหนาท ตั้งชื่อตามเจ้าของวังหน้าคนแรก ใช้แสดงศิลปะต่างประเทศและศิลปะในประเทศก่อนพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อย รวมทั้งมีพระพิฆเนศที่ถูกส่งมาจากเกาะชวาด้วยค่ะ
เรียบร้อย ปั๊มเสร็จหมดแล้วค่ะ ก็มันก็เสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวไปแลกของรางวัลกัน เจ้าหน้าที่
ปกติก็มีนักท่องเที่ยวเขามาไหว้อยู่แล้ว
เย้
ก็เลยเปิดโอกาสให้เอาของมาไหว้ได้
โอ
ค่ะ
้
เป็นผู้โชคดีรายแรกเลยที่จะได้เหรียญคเนศขอ้งพี่
โอ
หลับตาหยิบได้เลย <laughs> เชิญค่ะ
หลับตา โอเค
<laughs> ไม่ต้องหลับตาก็ได้ค่ะ คือแบบว่าค่ะ
อันนี้
โอเค
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ อันนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ชุดอันนี้เป็นชุด limited หมดหมดตะกร้านี้ก็คือหมดเลยค่ะ
โอ้ อันนี้ร้านกาชาปองนี่หมดเลยยังคะ
กาชาปองนี่หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาอีกทีวันพุธนะคะ
ไม่เคยทันเลย
เพราะว่าเราผลิตได้แค่นี้จริง ๆ มันเป็นค่ะ อาจจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวต้นแบบค่ะ ค่ะ
ของรางวัลที่เราได้ค่ะ เป็นคนแรกเลยที่ได้รับเหรียญพลาสติก ว้าว ดีใจจัง เพราะเราก็อยากได้เหรียญพลาสติก